ประตูสู่อีสาน ตำนานนักสู้ที่ราบสูง อำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมา ปัจจุบันนี้ได้กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวสำคัญที่ไม่มีใครไม่รู้จัก ความเจริญต่างๆถาโถมเข้ามา รีสอร์ทหรูผุดขึ้นมากมาย เสมือนเป็นดินแดนศิวิไลของนักท่องเที่ยวโดยแท้ แต่อย่างไรก็ตาม พื้นที่ส่วนใหญ่ของที่นี่นั้น ก็ยังเป็นพื้นที่การเกษตร ยังเป็นแหล่งทำกินของเกษตรกรอยู่ แม้ราคาที่ดินปัจจุบันนี้จะขยับขึ้นมาถึงหลักล้านแล้วก็ตาม แต่ก็ยังมีเกษตรกรที่รักในผืนดินไม่ยอมขายก็มีมาก เชิญรับชมและรับฟังได้ใน ทอชทีวีดินเปลี่ยนชีวิตตอน น้อยหน่าตระกูลปากช่อง
เดินทางมาไกล กายที่อ่อนล้า อุปสรรคปัญหามากมายเหลือเกิน เส้นทางยังแสนไกลแต่จะเหนื่อยเพียงใดไม่เคยหวั่น หวังเพียงเห็นเจ้าเติบโต ศรัทธาในจุดหมายก้าวไปด้วยคำสอน เกษตรกรคือผู้ให้ชีวิต แต่ชีวิตผู้ให้ กำลังจะตายฟ้ามืดมน ฉันคนนี้จะเป็นคบเพลิงส่องนำทาง พันธกิจของฉัน ก็คือนำความทุกข์ของเธอ ออกจากใจ เผาด้วยไฟที่ลุกโชน แม้น้ำตารินไหล ความตั้งใจไม่เคยแปรเปลี่ยนความสุขของฉันนั่นก็คือชีวิตที่สุขของเธอ เป้าหมายของฉันในวันนี้ คือการปลดความทุกข์ใจ ของเกษตรกรไทย ให้หมดไปจากผืนแผ่นดินนี้ ความเจ็บช้ำ คราบน้ำตา ฉันเคยเป็นมาก่อน ส่งมือมาให้ฉัน เรา จะเดินไปด้วยกัน พันธกิจของฉัน ก็คือนำความทุกข์ของเธอ ออกจากใจ เผาด้วยไฟที่ลุกโชน แม้น้ำตารินไหล ความตั้งใจไม่เคยแปรเปลี่ยน ความสุขของฉัน นั่นก็คือชีวิตที่สุขของเธอนับเวลาจากนี้ จะพลีกายใจและวิญญาณให้กับเธอเป็นพันธกิจรับใช้ผู้ให้ชีวิต เป็นพันธกิจรับใช้ ผู้ให้ชีวิต คงไม่ใช่เรื่องแปลกที่พี่ชายของเขาทั้งสองคนได้ตัดสินใจลาออกจากงานประจำบริษัทในเมืองกรุงเพราะผลกำไรที่ได้หลักล้านต่อปีประกอบกับความอบอุ่นจากครอบครัวที่ได้รับนี้เองจึงเป็นแรงจูงใจให้คนรุ่นใหม่ได้คืนกลับบ้านเกิดเมืองนอน สารนี้ได้พาทีมข่าวของเราดูผลของการใช้นวัตกรรมดินดีคือปุ๋ยที่ดีซึ่งสิ่งแรกที่สังเกตเห็นได้ชัดเลยนั่นก็คือดินมีความร่วนซุยขึ้นใบของน้อยหน่าเขียวสดใสสม่ำเสมอและที่สำคัญเลยนั่นก็คือผลน้อยหน่านั้นมีขนาดใหญ่และผิวจะสวยขึ้นกว่าเดิม
เป็นยังไงบ้างครับพี่น้อยหน่าที่พอมาใช้ดินที่ดีแบบทอตัวเนี้ย
ก็ดูใบมันเขียวดีใบเขียว
เราสังเกตยังไงครับว่าน้อยหน่าต้นนี้มันอุดมสมบูรณ์มันให้ผลผลิตที่ดีต้นสุขภาพแข็งแรงเราดูอะไรได้บ้าง
ดูที่ใบก็รู้แล้วครับ
อ๋อ
ใบจะเขียวเข้มใช่ครับ
มันต้องเขียวแบบนี้
ถ้าดู ที่ลูก ผิวก็จะสวย
ถ้าอย่างนี้คือเรียกว่าผิวสวย
ครับ
อ๋อ นี้เป็นเหมือนกันทุกต้นเลยป่ะครับ
ก็ ทุกต้นนะครับ
ไหนลองไปดูต้นอื่นๆมันเป็นเขียวอย่างนี้ลูกสวยอย่างนี้ทุกต้นหรือเปล่า แปลงนี้นี่อายุของมันกี่ปีแล้วครับเนี่ย
น่าจะอยู่ประมาณ14 ปี15 ปี
10 กว่าปีอันนี้คือเป็นดอกปุ๊บมันก็จะกลายมาเป็นนี้ออกจากดอกมา
ครับ ครับ ใช่ นี่จะเป็น
อย่างนี้กี่วันครับลูกมันถึงจะใหญ่จนเราเก็บเกี่ยวได้เนี่ย
จะมี ก็ประมาณ2 เดือนได้ครับ
2 เดือน
ครับ
แต่พอหมดรุ่นหนึ่งเราก็ต้องตัดกิ่งมันผมเห็นมีร่องรอย
ตัดแต่งกิ่งใช่ครับ
เพื่อที่ให้มันแตกรุ่นที่2ออกมา
ใช่
น้อยหน่าพอมันเริ่มเก็บเกี่ยวเนี่ยเรากี่วันเก็บที
ก็ถ้าแก่ก็ เราจะเก็บ4 วัน วันเว้น4 วัน เก็บวันหนึ่งแล้วก็จะไปเว้นใช่ครับ
แล้วก็เว้นไป 4 วัน เป็นอย่างนี้ให้กับเรา2 เดือน
ใช่ครับ
โหต้นนั้นดกมากผู้ชมพี่พาไปดูต้นนั้น ลูกใหญ่มาก เหมือนจะแก่ มีบาง
ครับใกล้จะแก่ครับนี่ครับแก่แล้ว
นุ่นแก่ไหม โห
สุกแล้วด้วย
สุกก็ด้วย
ครับ
โอ้ย กินได้เลยใช่ไหมพี่
ครับ
เห็นนะ โอ้ คุณผู้ชมครับ แล้วเดี๋ยวเราก็ต้องได้ชิมหน่อยนะ ชิมได้ใช่ไหมพี่ลูกนี้
ได้ครับ
เด็ดเลยนะพี่นะ
ครับ
โอ้โหสุกจากต้นเลย นี่ครับคือเป็นผลจากดินที่ดี นะครับ ทำให้ต้นทุนที่ใช้กับพืชแต่หลายอย่างว่าจะเป็นสวนน้อยหน่าที่นี่หรือพืชชนิดอื่นๆนะครับที่เราได้เห็นตรงกันก็คือต้นทุนนะฮะมันลดลงไปมากแล้วก็ผลผลิตมีคุณภาพ อย่างนี้คือ ถ้ามันไม่แตกอย่างเงี้ยสมบูรณ์อย่างเงี้ยอันนี้มันสุกไปใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ปกติที่จะเก็บไปขายมันต้องแข็งกว่านี้ใช่ไหมครับ
ใช่ก็จะอยู่น่า
ประมาณ
เนี่ยครับ
อย่างนี้คือต้องเก็บไปขายมันก็จะสุกพอดี ใช่ไหมครับ อย่างนี้คือราคาดีที่สุดเลยไหมครับถ้าเอาไปขายเนี่ย
ก็ยังครับมันจะมีลูกใหญ่กว่านี้
อ๋อ เดี๋ยวต้นนี้ลูกใหญ่เยอะ
ครับ
แล้วปกติชีวิตประจำวันเนี่ยพี่ต้องเดินเข้า สวนทุกวันงี้ไหมครับ
ก็ทุกวันนะครับ
ก็คือมาดู
ต้องคอยมาดู ว่ามีแมลงกวนไหม ผลผลิตเราจะเก็บได้เมื่อไหร่ ครับ
คือผมสังเกตดูว่าบางครั้งมันอาจจะไม่มีอะไรที่ต้องเข้ามาแต่พี่ก็ยังเข้ามา
ครับก็ต้องคอยเข้ามาดู
คือเหมือนว่าพี่มีความผูกพันกับพวกมันละ
ใช่ครับ
เพราะพวกมันทำเงินให้กับเราสร้างคุณภาพชีวิตให้กับครอบครัวเราใช่ไหม
ครับ
เหมือนเข้ามาดูแล้วก็มีความสุขที่เห็นใช่ไหมครับ
ครับ
สุดยอดจริงๆพี่ต้องอย่างนี้คืออย่างที่พี่บอกคือพื้นฐานระดับแรกต้องใจรัก
ใช่
ต้องใจรัก มันเหมือนเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวเราเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
ไปครับ ดูต่อเป็นส่วนที่กว้างใหญ่มากๆ
ใน1ปีน้อยหน่าที่นี่จะออกผลให้เก็บเกี่ยวไปขายได้ถึง4รุ่น 1รุ่นนั้นเก็บเกี่ยวได้นานถึง2เดือน นอกจากดินที่เป็นหัวใจสำคัญของการปลูกน้อยหน่าแล้วสภาพอากาศก็มีส่วนสำคัญเช่นกัน
นี่ครับคุณผู้ชม พอดีว่าเดินไปแล้วเจอสุกแบบสุกมากๆจากต้นนะครับสดๆลองมาดูกัน โหนี่สุกมากเลย จะขอชิมนะ นานๆจะได้กินน้อยหน่า เป็นไปตามความคาดหมายครับอร่อย หอมด้วย อันนี้มันเป็นพันธุ์อะไรครับพี่
เป็นเนื้อหน้าฝ้ายครับ
ลักษณะพิเศษของพันธุ์นี้มันคืออะไร
ก็ หนังมันจะไม่ติดเนื้อครับ คือบิมาก็จะกินได้เลย ถ้าเป็นเนื้อหนาหนังก็คือ พอ บิมา เนื้อมันจะติดหนังด้วย
กินยาก
ครับ
อันไหนราคาเดียวกัน
มันก็พอกันนะครับใช่ครับ
พอกัน
เพราะคือเราปลูก ผสม
ครับ รสชาติดีว่างๆผ่านมาแถว ปากช่องนะฮะแวะมาที่สวนพี่เขาได้
เป็นเรื่องที่น่ายินดีอย่างยิ่งที่ปัจจุบันนี้เริ่มมีคนรุ่นใหม่เข้ามาต่อลมหายใจอาชีพเกษตรกรไทยผู้ให้ชีวิตนี้แล้ว และที่น่าดีใจไปกว่านั้น นั่นก็คือคนรุ่นใหม่เริ่มเข้าใจสัจธรรมของดินที่ดีมากขึ้นเริ่มลดการใช้สารเคมีมากขึ้นเริ่มเห็นประโยชน์ของไส้เดือนเพื่อนเกษตรกรมากขึ้นไม่นานความเป็นไทยก็จะกลับคืนสู่พี่น้องเกษตรกรทุกครัวเรือน ธนัท มูลทองสง ทอชทีวีดินเปลี่ยนชีวิต รายงาน
ผมอยากเห็นสังคมเกษตรกรของสังคมไทยเนี่ยเป็นแบบครอบครัวของสานิต นะน้อยหน่าหนุ่มน้อยของคนเขาใหญ่ นี่แหละฮะผมอยากจะเห็น คนไทยที่มีศักยภาพแบบนี้ เขาทั้งครอบครัวเนี่ยได้ลาออกจาก ที่ทำงานล้วนแล้วแต่บริษัทใหญ่โตทั้งนั้นเลย นะครับเสร็จแล้ว เขาได้เล็งเห็นความสำคัญของความเป็นเกษตรกร ที่ไม่เป็นทาสใครแต่ก็ทำให้ตัวเองนั้นเป็นไทยได้ และประสบความสำเร็จไม่น้อยหน้ากันหนุ่มออฟฟิศหรือว่าสาวออฟฟิศใดๆเลย ลาออกจากที่ทำงานที่มีเงินเดือนค่อนข้างจะสูง นะเพื่อใช้ความรู้และความสามารถของตัวเองนั้นมาบริหาร เทือกสวนไร่นาของตัวเองโดยเฉพาะน้อยหน่ากว่า400ไร่ตรงนี้ ผลผลิตและรายได้ปีปีหนึ่งนี้ก็ไม่ต่ำกว่า 2-3 ล้านบาท และที่สำคัญ หนุ่มน้อยน้อยหน่า แห่งเขาใหญ่นี้ คุณสานิตได้เข้าใจเรื่องของ สัจธรรมที่ เป็นเรื่องราวของธรรมชาติในเรื่องราวของไส้เดือนในเรื่องราวของพลังของดินที่ดี เขาเชื่อในพลังของดินที่ดี เขาจึงนำทอชตราคบเพลิง ที่จะสามารถทำให้ ดินนั้นมีพลังขึ้นมาโดยมีไส้เดือนเกิดขึ้นอย่างมากมาย มาให้ผลผลิตน้อยหน่าของเขา ด้วยมูลค่าอันมหาศาลที่เกิดขึ้น และเขาได้พบความเป็นไทย ผมยินดีครับ และผมก็เชื่อครับว่าคนหนุ่มรุ่นนี้เนี่ย จะทำให้ประเทศไทยนั้น กลับมารุ่งเรืองด้วยความเป็นไทย อีกครั้งหนึ่งนะครับและผมก็เชื่อว่าคุณสานิตเองเนี่ยนะฮะ ก็จะสามารถมีความสุข ยิ่งกว่า คนในวัยเดียวกันที่อยู่ในเมืองหลวง ที่อยู่ในแสงสีอย่างมากมาย ผมเชื่อว่ารายได้ที่เขาได้กับน้อยหนา400 กว่าไร่ปีละ 2-3 ล้านบาทและต้นทุนที่แสนจะต่ำ แบบนี้ที่เกิดจากพลังของดินที่ดี ผมเชื่อว่าพี่สานิตและครอบครัวเนี่ย นะฮะ จะสามารถทำให้เกษตรกรท่านอื่นๆเนี่ยเดินตามได้อย่าง มั่นใจ นะฮะและนี่แหละครับผมเชื่อว่าความเป็นไทยที่เข้มแข็ง ความเป็นเกษตรกรไทยที่จะสามารถทำให้คนอื่นนั้นหลุดพ้นจากความเป็นทาสได้ พลังของดินที่ดีได้นำพาชีวิตของคุณสานิตเนี่ย ค้นพบ การทำการเกษตร ที่มั่นคง ที่มีหลักการหนักแน่น นะสัจธรรมอันนี้ ผมเชื่อว่าคุณผู้ชมหลายท่าน ถ้านำไปใช้ในเรื่องของพลังของดินที่ดี ก็จะประสบความสำเร็จเหมือนคุณสานิตกับน้อยหนา400 กว่าไร่แห่งเขาใหญ่นี้ โอ้เป็นภาพที่น่ายินดีครับผมดีใจด้วยครับกับครอบครัวคุณสานิตที่ได้เดินทาง ตามล่าหาสัจธรรม และวันนี้ธรรมชาติที่อยู่ห้อมล้อม สวนน้อยหนากว่า400 ไร่เนี่ยก็ได้ดูแลครอบครัวและชีวิตคุณสานิต ได้อย่างอุดมสมบูรณ์ ทำให้เกิด ความสำเร็จเกิดขึ้น ได้ลบล้างคำสาปแช่งได้ลบล้าง ความเชื่อผิดๆที่บอกว่าเกษตรกรไทยนั้นยากจน วันนี้ดูกันเถอะครับ นี่แหละฮะ ผมอยากให้คุณผู้ชมได้ติดตามชีวิตของเศรษฐีน้อยแห่งเขาใหญ่ที่ปลูกน้อยหนาด้วยพลังของดินที่ดี ไส้เดือน สัตว์ตัวเล็กๆเช่นเคยครับ ก็ได้ทำให้ชีวิตของเกษตรกรครอบครัวนี้เนี่ย ได้อยู่กับธรรมชาติ ได้อยู่กับชีวิตแห่งความร่มเย็น ความอุดมสมบูรณ์ นี่แหละฮะเขาเรียกว่าความร่ำรวยของเกษตรกรที่ไม่ใช่วัดที่ปริมาณของเงินทองแต่กลับวัดที่ ความอยู่เย็นเป็นสุขกับธรรมชาติมากกว่า ผมเรียนตรงๆครับ อิจฉาชีวิตของหนุ่มน้อยน้อยนาแห่งเขาใหญ่นี้จังเลย ผมเชื่อว่าหลายคนก็อิจฉาชีวิตแบบนี้ หลายต่อหลายคนอยากจะกลับไปทำไร่ทำนาแต่ก็กลัวล้มเหลวเหมือนกับอดีตการ วันนี้คุณสานิตและครอบครัวไม่ใช่คนที่ไม่มีการศึกษาไม่ใช่คนที่ไม่มีความรู้ แต่นี่คือ พนักงานออฟฟิศที่ลาออกมาจากบริษัทใหญ่โตของเมืองไทย มาประสบความสำเร็จกับพลังของดินที่ดี ด้วยทอชตาคบเพลิงครับ
ฉันจะไป ไม่ว่าไกลแค่ไหน จะสุดขอบฟ้าสู่สายตาคนไทย ให้โลกได้รู้ ให้คนได้เห็น ความจริงที่เป็นมหัศจรรย์ดินดี เกษตรกรไทยมิใช่ผงธุลีชน แต่เขาคือเสรีชนคนสร้างชาติ ชาวนาไร่คือผู้ให้ดั่งสายทาน เราคนแห่งทอสขอปฏิญาณมิอาจเลือน